ครับนะพามาชมนะฮะงานติดตั้ง Push Start Smart Key ระบบ PKE ใน Toyota นะครับ Vios ของเดิมเป็นกุญแจพับแบบนี้นะครับ ติดตั้งใหม่เป็นแบบกด Start หรือ Smart Key แบบกดปุ่ม Start นะครับ ทดสอบนะฮะเดินห่างรถนะครับ เดินห่างรถแล้วนะครับ ประตูรถล็อกแล้วนะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดประตูหน้าซ้ายกับหลังซ้ายครับเนี่ยฮะเปิดไม่ออกนะครับ หน้าซ้ายหลังซ้ายครับ สังเกตตัวนี้นะฮะไฟจะกระพริบอยู่ นะครับแสดงว่ามีการเรียกใช้กุญแจโฉมนี้อยู่นะครับ ต่อไปทดสอบสตาร์ทผ่านรีโมทฮะกดปุ่ม นี่นะครับ เห็นปุ่มเปิดฝาท้ายค้างไว้ 5 วิจนกว่าไฟสีแดงตรงนี้จะกระพริบ แล้วไฟรถ นะครับ ไฟฉุกเฉินจะติด 1 ครั้งนะครับ กดค้างครับ 5 วินะฮะสีแดงแล้วไฟฉุกเฉินกระพริบแล้วรถติดแล้วนะครับ รถติดแล้วนะครับ แต่รถยังคงล็อกอยู่นะฮะ ตอนนี้นะครับเนี่ยฮะรถยังคงล็อกอยู่ เปิดประตูครับ นะฮะประตูยังคงล็อกนะฮะนี่ฮะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถึงสตาร์ทเครื่องแต่รถยังคงล็อกอยู่นะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าใกล้รถเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดใหม่นะครับ ผมเดินเข้าใกล้รถแล้วนะครับ นี่เรียกว่าระบบ walk away นะครับ หรือระบบ PKE นั่นเองนะครับ ตอนนี้เดินเข้าใกล้รถแล้วนะครับ ประมาณ 2 เมตรนะฮะรถคลายล็อกแล้วฮะเดี๋ยวจะให้ช่างเปิดฮะ นี่ครับ หน้าหลังนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในหน่อยนะฮะว่าระบบเป็นยังไงครับ ด้านในก็จะเห็นเป็นหัว push start แบบนี้ฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะดับเครื่องก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เข้าไปข้างในก่อนนะฮะแบบนี้ฮะ นี่ครับ กดปุ่มครับ ดับเครื่องครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้วางไว้ตรงไหนก็ได้ของตัวรถนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ พกไว้ในกระเป๋าก็ได้ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ นี่ครับรถสตาร์ทติดแล้วนะครับ เรียบร้อย เนี่ย ปิดประตูครับ เปิดไฟหรี่ สวยจริงครับ ไฟ สีฟ้านะครับน้ำเงินฟ้า เรียบร้อยครับ แตะเบรกนะครับ ภายใน 20 วิประตูล็อกอัตโนมัติแบบนี้ฮะ ดับเครื่องประตูจะคลายล็อกเอง นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มสตาร์ทง่ายๆเลย เหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่ม ดับเครื่องก็เช่นเดียวกันนะครับ กดปุ่มครับ เรียบร้อยฮะ ปุ่มสวยนะครับ โอเคสำหรับใคร ที่ใช้ Toyota ทุกโฉมนะฮะสนใจที่จะติดตั้ง กุญแจรีโมทแบบ Smart Key หรือระบบ Push Start หรือกดปุ่ม Start นั่นเองนะครับ Inbox มาสอบถามได้เลยทาง Facebook Fanpage แต่งรถ น้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับเห็น นะครับไฟกระพริบแสดงว่ามีการใช้งานกุญแจลูกนี้อยู่นะครับ เนี่ย ทิ้งฮะ กดนะครับ สตาร์ทเลยนะครับ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับ ใครอยากได้ inbox มาครับคลิปนี้น่าลาไปก่อนสวัสดีครับ